ชาวจังหวัดระยอง ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลรับวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หน้าหอพระพุทธอังคีรส สวนศรีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนชาวจังหวัดระยองทุกหมู่เหล่า ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระภิกษุ สามเณร จำนวน หกสิบแปด รูป เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระเทพสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดระยอง พระวชิรปัญญากร เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง นำพระสงฆ์รับบิณฑบาต ซึ่งจัดขึ้นโดยจังหวัดระยอง สำนักงานพระพุทธศาสนาและเทศบาลนครระยอง โดยในงานได้มีพิธีสงฆ์และผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้เข้ากราบไหว้องค์พระพุทธอังคีรส ภายในหอพระก่อนที่จะนำประชาชนทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ดังกล่าวค่ะ โดยมีนายกัญชัย เทพวรชัย นายกำธรเวหน รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายเรืองฤทธิ์ประกอบธรรม ปลัดจังหวัดระยอง นายอนุสรณ์แสงกล้า นายอำเภอเมืองระยอง นายวิชิตศรีชลา นายกเทศมนตรีนครระยอง ร่วมในพิธีดังกล่าวค่ะ สำหรับการทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศาสนิกชนชาวไทยเชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลต่อชีวิต และเป็นมงคลแก่การดำเนินชีวิต และทำมาหากินในการเริ่มศักราชใหม่นี้ ตลอดจนเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับที่เป็นญาติพี่น้องมิตรสหายอีกด้วยค่ะ News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน